ฮัลโหลทุกคน คือวันนี้อากาศร้อนมาก ก็เลยอยากกินไอติมเข้าไปซื้อไอติมใน Family Mart ยี่ห้อเนี้ย ใครเคยเห็นแล้วรู้จักมั่ง Haagen-Dazs คือเราก็เห็นว่าเออมันไม่เคย เราไม่เคยเห็นเนาะกะว่าเออซื้อมากินรีวิวซะหน่อยดูดิมันอร่อยเปล่าราคาเท่าไหร่ คือแม่งน้องแมกนัมเลยอะแท่งละเก้าเก้าอะไอ้เหี้ย อุ้ยพูดไม่เพอตบปาก เก้าสิบเก้า Haagen-Dazs ใครเคยกินมั่งไอเราคิดว่าเออแมกนัมมันแพงเนาะลองอย่างอื่น อันนี้ก็คงจะเป็นแบบ ลูกหลานแมกนัมอะไรเงี้ยรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันที่ไหนได้ แม่งน้องแมกนัมน้องแมกนัมเลยอะราคาแม่งใกล้เคียงกันเลย เก้าเก้าแมกนัมมันเก้าสิบป่ะแม่งแพงกว่าแมกนัมอีกอะ ดูเลยก็กล่องมันดูดิกล่องมันน่ากินแล้วไม่เคยเห็นน่ะใครเคยเห็นเคยกินมั่ง อันนี้มันเป็นมันมีสามรสนะที่เห็นนะอันนี้มันช็อกโกแลตกับเอาช็อกโกแลตอัลมอนด์มันมีช็อกโกแลตโอริโอแล้วก็ ลิ้นจี่เออลิ้นจี่เราก็เลยเอาช็อกโกแลตอัลมอนด์เนาะ แพ็กเกจแม่งสวยนะคือแม่งสมราคาแม่งจะใส่สองชั้นเพื่อ <laughs> ไม่เอากล่องแล้วเหลือเก้าสิบได้ปะเหมือนแมกนัมอะ <laughs> โอ้โห พอแล้วซื้ออย่างเดียวเนี่ยบิน ซื้ออย่างเดียว พนักงานบอกว่าเก้าสิบเก้าค่ะ ตกใจ แอบอึ้งในใจเก้าสิบเก้าเลยเหรอ โอเคโอเค ครั้งแรกลองกินดู เก้าสิบเก้าจริงนะ Family Mart คือแบบโอ้โห ครั้งหนึ่งในชีวิตจ้า แท่งเล็กกว่าแมกนัมอีกอะ ใครเคยกินยี่ห้อนี้มั่ง ฮา Haagen-Dazs Haagen-Dazs เฮ้ยแต่หอมนะ เออเย็น อืม อืม ช๊อกโกแลตเข้มข้นมาก อืม อร่อยอร่อย อร่อยเท่าแมกนัมไหม มัน อะไรนะมันจะออกกลิ่นไมโลโอวัลตินอะเนื้อข้างในเขาอะ มากกว่า แมกนัมเขาจะไปช็อกโกแลตจ๋าเลย อันนี้จะออกเป็นแนวกลิ่นทางไมโลโอวัลตินอะ ช็อกโกแลตทางนั้นอะ ช็อกอัลมอนด์ เก้าสิบเก้า กี่กรัมเนี่ย หกสิบเก้ากรัม มันเป็นไอติมนำเข้าเหรอ มันถึงแพงขนาดนี้อ่ะ มาดูสิ ออสเตรเลียจ้า ไอติมออสเตรเลียจ้า กินไอติมประเทศไทยไม่ได้หรือไง For Australia only ที่หลังกิน ที่หลังกินไอติมไทยแลนด์ยี่สิบบาทอะ <laughs> ถ้วยละยี่สิบบาทอะ ใช้เงินฟุ่มเฟือยมาก ครั้งหนึ่งในชีวิต Haagen Dazs ชื่อนี้จำไว้ให้ดี น้องแมกนัม อืม เลอะ <laughs> แต่อร่อยนะ ว้าวเขามีไส้ด้วย ว้าว ไม่น่าละมันมันมีรสขมๆอ๋อนี่ไงเขาก็เขียน มีลูกเขามีไส้ อืม เจ๋งอะ แพงแต่อร่อย กินออกไมโลเยอะ บ๊ายบาย